ZeP95 การแยกตัวทางการเงินครั้งใหญ่ของศตวรรษ โลกที่เคยคิดว่าดอลลาร์ไม่มีวันถูกท้าทาย แต่วันนี้จีนโอนข้ามประเทศใน แปด วินาที ทรัมป์บอกว่า BRICS คือภัยคุกคามโดยตรง และระบบการเงินอีกระบบกำลังเกิดขึ้นในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนไปแล้ว ระเบียบโลกกำลังเปลี่ยน เงียบแล้วพังทลายในทันที สัปดาห์นี้ จี ยี่สิบ ประชุมที่โยฮันเนสเบิร์ก แต่สหรัฐจะไม่ไป ไม่มีประธานาธิบดี ไม่มีคณะผู้แทนระดับสูง มีเพียงเก้าอี้ว่างของวอชิงตัน ในขณะที่จีนและรัสเซียส่งผู้นำระดับสูงเข้าร่วม แอฟริกาใต้เจ้าภาพการประชุม ยืนอยู่ระหว่างสองโลก เป็นสมาชิก BRICS แต่ก็เชื่อมกับสถาบันตะวันตกอย่างลึกซึ้ง อัตลักษณ์แบบสองด้านนี้ทำให้พวกเขามีพลัง พวกเขาพูดได้ทั้งสองภาษา ภาษาโลกใต้ ภาษาตะวันตก และปรับทิศทางการสนทนาของโลกได้ แต่การที่วอชิงตันไม่ไปไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ มันสะท้อนความกังวลที่กำลังกลายเป็นความหวาดกลัว ความกลัวที่ว่า BRICS ไม่ได้เป็นแค่ชมรมคุยเฉยๆ อีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นโครงสร้างคู่ขนานที่อาจท้าทายอำนาจของวอชิงตันโดยตรง เพื่อให้เห็นภาพชัดต้องมองไปที่สถาบัน Hudson Institute หนึ่งในกลุ่มคิดนโยบายเชิงอนุรักษ์นิยมใกล้ชิดพรรครีพับลิกัน สถาบันนี้บันทึกนโยบายที่กำลังถูกอ่านกันทั่ววอชิงตัน หัวข้อคือวิธีรับมือ BRICS และปกป้องอำนาจของดอลลาร์ ในนั้นเตือนอย่างตรงไปตรงมาว่า BRICS กำลังสร้างช่องทางการเงินที่สหรัฐไม่สามารถควบคุม ไม่สามารถสอดส่อง ไม่สามารถปิดกั้น จากนั้นคือคำสั่งแบบ Ultimatum ธนาคารใดก็ตามที่ใช้